อ่าสวัสดีครับทุกท่านก็ถ่ายอัปเดตกันเรื่อยๆครับผม คันนี้เป็น Chevrolet Optra ปี สองพันแปด แก๊ส ซี เอ เอ่อใช้น้ำมันแล้วก็แก๊ส ซี เอ็น จี ติดตั้งจากโรงงานราคาถูกที่สุดในประเทศแล้ว หมายถึงว่ารถที่มีเอกสารพร้อมโอน และรถใช้งานได้เนี่ย เพราะว่าคันนี้ขายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ขายราคานี้นะทุกท่านเพราะว่าถูกสุดในประเทศแล้ว เพราะว่า เอ่อรถมันใช้งานได้เลยนะครับผม เปลี่ยนยางโอริงเติมแก๊สไปใหม่ อันนี้ให้ดูเนี่ยเปลี่ยนซีล เห็นไหมซีลฝาวาล์วเปลี่ยนมาแล้วนะผม อ่าอันนั้นมันเป็นรอยน้ำมันเครื่องที่มันซึมก่อนเปลี่ยนนะครับผม ก็ ช่างไม่ได้ทำการทำความสะอาดก็ก็เปลี่ยนแค่ ซีลเนี่ยจะให้ดูว่าซีลใหม่เห็นไหมครับเปลี่ยนซีลแล้วนะครับผม ก็ระบบต่างๆใช้งานได้ดีนะครับผมแอร์เย็น ถังแก๊สเนี่ยหมดอายุปี สองพันยี่สิบ แปดอ่ะอีกนานเลยนะครับผมอีกสี่ปีไม่ต้อง อ่าเนี่ย ภาษีก็ไม่ขาดนุ่นตุลานะครับ ก็รถ เอ็น จี วี ถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่าหนึ่งมันประหยัดกว่า แอล พี จี มากนะครับผม โลละบาทนิดๆประหยัดกว่ากันเยอะนะครับผมถ้าทางไกลจะยิ่งประหยัด อ่าแล้วก็ ประเด็นคือว่าถ้าถังแก๊สมันหมดอายุเปลี่ยนทีนึงอ่ะถ้าเปลี่ยนถังใหม่อ่ะเป็นหมื่นแต่คันนี้ใช้ได้อีกสี่ปีสี่ปีคุณขับไปอ่ะรถราคา สามหมื่นเก้าพัน ผมว่าได้ทุนคืนตั้งแต่หกเดือนแรกกันแหละนะครับผมค่าน้ำมันค่าอะไรประหยัดไปได้เยอะ ภายนอกก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับผมผมสตาร์ทคลิปให้ดูแล้วเอ้ยผมสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว ก็ไปดูกันเอานะผมภายนอกก็สวยงามไม่มีอะไรฝนตกน้ำไม่เข้า นะครับผมก็คือ body ดีไม่มีชนหนักจะมีบุบบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ย มีรอยบุบตรงนี้นะครับเห็นเห็นไหมทุกท่านเนี่ยที่ผมชี้จุดหนึ่ง นะครับผมที่เห็นหลักๆแล้วก็ยางเดิมมันแตกก็เอายางอะไหล่มาใส่ไว้ยางเดิมก็อยู่ในล้อซุ้มล้ออะไหล่นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผมภายนอกเครื่องเกียร์สวยงาม อ่าเดี๋ยวจะมีต้อง เออแล้วมีเนี่ยที่เปิดเนี่ยมันเป็นงี้ใช่ไหมครับวิธีเปิดจับนี่มันเปิดนี้เปลี่ยนได้ครับไม่กี่ร้อยถ้าไม่เปลี่ยนก็ทากาวเอานะครับ ก็ขายถูกครับทุกท่านที่จริงเรื่องพวกนี้มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยซึ่งไม่เกี่ยวกับการใช้งานหมายถึงว่าเครื่องเกียร์ทุกอย่างปกติ เกียร์เปลี่ยนนุ่มนะคันนี้ อ่านี่ คอนโซลคอนโซลไม่มีแตกหักแอร์เย็นนะครับผมเบาะหนังไม่มีขาด ครับผมน่าจะหนังแท้เลยนะผมว่าเนี่ยมันดูแบบ เหมือนพวกหนังรถยุโรปอะผมว่าน่าจะหนังแท้นะเนี่ยเพราะว่าถ้าหนัง สังเคราะห์มันขาดไปนานแล้วมันจะไม่ทนหนังแท้มันจะทน ก็ข้าวของเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็ อันนี้ไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงแต่เก็บก่อนออกนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกรถคันนี้ใครสนใจหรือท่านอยู่ต่างจังหวัดอยากให้ไปส่งได้ครับมาจำ บางส่วน แล้วก็จะไปส่งให้ได้ถึงที่แล้วก็ จะโทรถาม รายละเอียดอื่นๆอีกก็ได้ครับยินดีเพราะว่าผมชอบขายรถตรงไปตรงมานะครับผม ก็ใครสนใจคันนี้ครับผมราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ถูกกว่า Vios นะครับผมขับดีกว่าด้วยนะครับ เครื่องเอาไปใช้งานได้เลยผมว่าใช้สามเดือนเนี่ยถ้าคุณแบบใช้หนักๆก็คืนทุนละสามเดือน ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สามหมื่นเก้าพัน บาทปีศูนย์แปดนะครับสวัสดีครับ